คราวฟี คราวฟี นี่มิราจ้าตื่นได้แล้วนะโอ้อะไรอ่ะใครมาปลุกฉันเนี่ยอ้าวโพนี่อย่างนั้นเหรอนี่มิราจ้าวันนี้เป็นวันสำคัญของมิรานะต้องรีบตื่นแล้วรีบมาอาบน้ำล่ะเดี๋ยวโพนี่แต่งตัวให้โอ้อะไรอ่ะต้องตื่นเช้าอีกแล้วเหรอฉันเพิ่งนอนหลับไปเองนะโอ้ตื่นก็ได้ตื่นก็ได้มีงานอะไรอีกเนี่ยวันนี้โอ้ช่างเหอะรีบไปอาบน้ำก่อนวันนี้ค่ะเป็นวันสำคัญของมีราโพนี่จัดชุดเซตสายฟรีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอมีราอาบน้ำให้เสร็จก่อนอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำถูสบู่ถูตัวให้สะอาดเลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยต้องแปรงฟันให้หอมๆด้วยชืบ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 แปรงฟันแปรงฟันเสร็จแล้วแล้วก็บ้วนน้ำด้วยนะโอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยยังไม่ตื่นเท่าไหร่เลยอะบ้วนน้ำล้างหน้าฉันหน่อยมาแล้วมาแล้วโพนี่แต่งตัวให้ฉันหน่อยละกันนะฉันยังง่วงนอนอยู่เลยเนี่ยโอเคจ้ะมิราไว้ใจโพนี่ได้เลยนะ ชืบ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 เรียบร้อยแล้วจ้ะมิราโอ้จะว่าไปนะโพนี่ทำไมชุดนี้เนี่ยมันถึงเป็นสีขาวทั้งชุดเลยนะแล้วมีผ้าคลุมหัวด้วยอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะจ้ะมิราเดี๋ยวโพนี่ไปเตรียมงานต่อก่อนนะยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะต้องไปดูก่อนมิราจ้าส่องกระจกดูแล้วกันนะโพนี่ว่าแต่นะตอนแรกเดี๋ยวเธอบอกว่าเป็นงานสำคัญของฉันอย่างนั้นหรองานอะไรอ่ะแล้วจัดที่ไหนหรอนี่มิราเธอจำไม่ได้หรอก็งานแต่งงานของเธอยังไงล่ะเธอน่ะบอกให้โพนี่จัดงานแต่งสีชมพูสายฟรีให้หน่อยโพนี่เนี่ยก็เลยจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะงั้นเดี๋ยวโพนี่ขอตัวไปดูแลงานก่อนนะจัดที่สวนสาธารณะนะจ๊ะไปก่อนนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้นี้โพนี่บอกว่างานแต่งงานของฉันอย่างนั้นเหรอเป็นสายฟรีด้วยน่ะนี่มันอะไรกันน่ะแล้วฉันส่องกระจกแล้วนี่ฉันอยู่ในชุดเจ้าสาวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ยเอายังไงดีล่ะเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะทำไมฉันถึงมาใส่ชุดเจ้าสาวแบบนี้ได้ล่ะแล้วโพนี่เนี่ยก็ไปจัดงานแต่งให้ฉันโอ้ยทำไงดีอะโซอี้กับรูมี่อยู่ไหนนะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาพวกเขาก่อนละกันนี่รูบี้เธออยู่หรือเปล่าได้อยู่ไหนกันเนี่ยในห้องนอนก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มีอย่างนั้นเหรอสงสัยเนี่ยต้องไปหาโซอี้แล้วแหละนี่โซอี้เธออยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้อะไรกันโซอี้ก็ไม่อยู่อย่างนั้นเหรอห้องน้ำก็ไม่มีน่ะงั้นแบบนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ไหนกันนะหรือว่าจะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นกันโอ้อะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าในห้องครัวก็ไม่มีนะแถมห้องนั่งเล่นเนี่ยไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่งเลยอะทิ้งฉันไว้อีกแล้วนะแล้วว่าแต่ฉันควรจะทำยังไงดีอะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะเห็นกล้องส่องทางไกลนี่แบบนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสวนสาธารณะมากถ้าฉันเนี่ยใช้กล้องส่องทางไกลก็น่าจะเห็นนะว่างานเนี่ยจัดเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวฉันขอส่องดูหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจริงหรือเปล่าเนี่ยนั่นมันงานแต่งของฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอทำไมมันถึงได้สวยขนาดนั้นน่ะเป็นสายฟรีจริงหรือเปล่าเนี่ยโพนี่ไม่ได้โม้ใช่ไหมมันสวยเหลือเกินน่ะรูมี่เข้ามาแล้วข้างในสวยมากเลยนะโอเคจินอูฉันกำลังไป สวัสดีค่ะคุณรูมิคุณจินอู ตรงนี้เป็นโซนต้อนรับนะคะ มีเขียนอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ มาการรูบี้เดี๋ยวเราเนี่ยมาเขียนอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวดีกว่านะ อยากเห็นจังเลยอ่ะมิราออกมาหรือยังเนี่ยมิราน่าจะยังไม่ได้ออกมานะ ดูท่ากำลังจะเขินอยู่แน่นอนเลยแหละฉันเดา มาเดี๋ยวฉันน่ะขอเขียนอวยพรให้มิราก่อนนะ ขอให้มีความสุขในวันแต่งงานแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลย ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ลงชื่อรูมิกับจินอู ด้านในมีจุดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีอาหารให้ทานด้วยค่ะ ขอเชิญคุณรูมิกับคุณจินอูเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณโพนี่ไปกันจินอูสุดที่รัก โอ้โห งานแต่งที่โพนี่จัดเนี่ยทำไมสวยแบบนี้นะ มีโซนถ่ายรูปด้วยอย่างนั้นหรอ เดี๋ยวฉันขอดูหน่อยสิ มากันรูมิเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่านะ มางานแต่งมิราทั้งทีเนี่ยต้องมีรูปคู่ที่ระลึกเก็บเอาไว้แหละ ฉาก prop ตรงนี้เนี่ยก็สวยมาก ทำท่าอะไรกันดีอ่ะ ฉันว่าเรามาทำท่านี้กันไหมอ่ะ จับมือกันอะไรแบบนี้น่ะแชะ เธอสวยเหมือนเดิมเลยนะรูบี้ขอบคุณบ้างนะซินอู เธอชมฉันตลอดเลยนะบรรยากาศตรงนี้อ่ะฉันว่าดูร่มรื่นมากเลยอ่ะ เป็น prop ถ่ายรูปที่สวยงามมากฉันเห็นด้วยกับนายนะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่านู่นน่ะโซอี้นี่นาโซอี้มาถึงงานแล้วก่อนเราอีกนะทำอะไรอยู่นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถัดจากโซนถ่ายรูปเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเป็นค็อกเทลอาหารแสนอร่อยด้วยอ่ะโอ้ยสวยจังเลย ไหนดูซิโซอี้ทำอะไรอยู่ บูปี้มานั่งทำอะไรตรงนี้อย่างนั้นเหรอ เล่นดนตรีเหรอจ๊ะดูเหมือนว่าจะมีคนเรียกบูปี้นี่นะ อ้าวโซอี้อย่างนั้นเหรอ พอดีว่าบูปี้มานั่งเล่นดนตรีอะฮะผมแล้วก็ร้องเพลงด้วยนี่ฟังเปล่า โอเคโอเค ฉันจะฟังนะ เธอจะเล่นดนตรีเพลงอะไรล่ะดื้อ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 โอ้เพลงอะไรอ่ะบุ๊ปี๊บฉันรู้สึกคุ้นๆจังเลยอ่ะเพลงโซดาป๊อปหรือเปล่าเนี่ยถูกต้องแล้วครับผมโอ้โหโซอี้เก่งมากเลยนะเนี่ยมีใครเดาถูกบ้างนะโอ้ดีใจจังเลยอ่ะเดาถูกด้วยวิว่าแต่นะแล้วนี่อะไรอ่ะเค้กแต่งงานอย่างนั้นเหรอสูงจังเหมาะกับมิราสุดๆอะสีชมพูด้วยอ่ะบุ๊ปี๊บถูกต้องแล้วครับผมมันเป็นเค้กแต่งงานน่ะนะสีชมพูเหมาะกับมิราใช่ไหมล่ะว่าแต่นะโซอี้หิวแล้วยังอ่ะหิวแล้วอ่ะว่าแต่นะฉันกินเค้กก้อนนั้นได้หรือเปล่าว่า ยังไม่ได้โซอี้เค้กก้อนนั้นน่ะสำหรับมีล่านะถ้าเกิดว่าโซอี้หิวแล้วก็นี่เลยโซอี้ตรงนี้อ่ะมีค็อกเทลเต็มไปหมดเลยนะโซอี้กินได้หมดเลยอะไรนะค็อกเทลเต็มไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอนี่มันอะไรอ่ะว้าวสุดยอดเลยมีของกินน่าอร่อยทั้งนั้นน่ะนี่ฉันเดินผ่านไม่เห็นได้ยังไงกันเนี่ยสงสัยโซอี้อ่ะมัวแต่ฟังเพลงของบูปี้ที่บูปี้ร้องเพลงอ่ะนะก็เลยไม่รู้เรื่องเลยว่าตรงนี้มีของกินน่ะว่าแต่หิวแล้วอ่ะก็กินได้เลยนะคะผมโอเคได้เลยจ้ะบูปี้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาไปแบ่งมิสเทอรี่ด้วยกินอะไรดีนะมีของหวานของข้าวเต็มไปหมดเลยนะ ว่าแล้วนะบุ๊บบิ๊บก็กินบ้างดีกว่า อันนี้แซลมอนนี่เป็นค็อกเทลด้วยยำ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 อาหารตรงนี้อะดูเหมือนว่าจะเป็นสายฟรีหมดเลยจริง ๆ ด้วยนะเนี่ยฉันว่านะ เดี๋ยวฉันเนี่ยเอาอันนี้ไปดีกว่านี่เป็นมิลค์เชคเลย
นี่โซอี้ทำไมเดินมาตรงนี้นานจังอ่ะ ฉันเริ่มหิวแล้วนะ กินอะไรดี
มิซารี่เธอหิวแล้วหรอฉันว่านะ เดี๋ยวเธอเนี่ยเอาสปาเกตตี้ไปกินก่อนไหมอ่ะเนี่ยไม่ได้กินมื้อเช้ามาต้องกินแล้วแหละ
ก็ได้นะ เดี๋ยวกินของคาวเสร็จเนี่ยค่อยมาต่อของหวานดีกว่า ฉันเห็นแล้วว่าของหวานน่ากินทั้งนั้นเลย
โอเคเลยมิสซารี่งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยกินอันนี้ก่อนเลยนะ มันน่ากินสุดๆนะยำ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 
แม่โซอี้เนี่ยดูท่าจะรักการกินสุดๆเลยนะ ไหนดูซิดูเหมือนว่ารูบี้กับจินอูเนี่ยจะเดินมาแล้ว
เดี๋ยวบุ๊บบิ๊บมาวาดรูปมีล่าดีกว่า มีล่าในชุดเจ้าสาว
จะว่าไปนะบูบีฟใกล้จะถึงเวลาพิธีแต่งงานแล้วว่ะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปตามมิราก่อนนะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยเฝ้างานให้นะคะโอเคจ้ะงั้นฝากด้วยนะโพนี่มาจัดงานแต่งสายฟรีที่สวนสาธารณะแบบนี้เนี่ยก็บรรยากาศร่มรื่นไปอีกแบบนั้นเนี่ย
งำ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 อร่อยจังเลยป๊อปคอร์นรสคาราเมล ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของฉันเนี่ยจะมีความสุขกับการกินอาหารในงานแต่งงานมากเลยนะดูสิแต่ละคนเนี่ยเพลิดเพลินกันมากเลยนะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะเห็นอะไร ใครน่ะหน้าตาคุ้นๆจัง
วันนี้ครับผมยินดีต้อนรับสู่งานแต่งมิล่าฮะ
สวัสดีเจ้าบุ๊บบีบอันนี้ฉันใส่ซองมาให้มีราด้วยนะ
โอเคครับได้เลยฉันเข้าข้างในได้เลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันกุยมากับลูกน้องนี่นาฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาในงานแต่งของฉันได้ยังไงน่ะแบบนี้ฉันว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแหละต้องรีบไปที่งานแล้ว
นี่มิราพร้อมหรือยังเดี๋ยวพอนี่พาไปที่งานนะจ๊ะ
พอดีมาแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วว่าแต่นะกุยมามาได้ยังไงด่ะ
ก็มิราเนี่ยเป็นคนเชิญเองนี่จะไม่ได้หรอ
ฮะอะไรนะฉันเป็นคนเชิญเนี่ยนะฉันว่าเป็นไปไม่ได้อะต้องเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ
ไปถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่งานกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาน่ะแขกเนี่ยนั่งที่พร้อมแล้วแหละ
โอเคจ้ะพอดีแต่ว่านะฉันเนี่ยต้องไปจัดการกุยมาก่อนแล้วแหละมีแต่ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยนะพวกเราเนี่ยมากินให้จุใจไปกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับลูกพี่อร่อยชะมัดเลยกินอะไรอีกเนี่ยโอ้น้ำอะไรทำไมมันถึงสดชื่นแบบนี้
ดูเหมือนว่าอันนี้นี่จะเป็นน้ำองุ่นนะคะลูกพี่อร่อยมากเลยค่ะลูกพี่ลองไหมคะ ไม่เอาอ่ะฉันอยากกินของหวานมากกว่านะดูสิหวานหอมทั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยช็อกโกแลตสักหน่อยสิอร่อย ในที่สุดเนี่ยก็มาถึงงานสักทีนะ เอ๊ะแต่ว่านะกุยมาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ดูเหมือนว่าจะอยู่ตรงนี้ นี่กุยมาแกมาทำอะไรที่นี่นะฉันจำได้ว่าฉันเนี่ยจัดการแกไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ้าวเจ้าสาวอยู่ตรงนี้เองอย่างนั้นเหรอแหมมิร่าไม่ต้องโกรธเคืองอะไรฉันหรอกนะฉันอยากบอกว่าวันนี้เนี่ยฉันก็แค่อยากจะมาแสดงความยินดีกับเธอก็เท่านั้นเองแหละอีกอย่างหนึ่งนะฉันใส่ซองให้เธอด้วยนะรู้เปล่าว่า
อะไรกันน่ะใส่ซองให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ
นี่อีกอย่างหนึ่งนะฉันอยากบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยมันอร่อยมากเลยแหละฉันกินไปตั้งเยอะเลยล่ะนะ
วันนี้ฉันว่ากุยมามาแปลกแฮะไม่ทำอะไรพวกเราอย่างนั้นหรอ
เอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งหลายณบัดนี้ถึงเวลาแล้วขอเชิญเจ้าสาวคุณมิราเดินขึ้นมาบนเวทีด้วยค่ะนี่มิราโพนี่เรียกเธอแล้วว่าโอ้แต่จะว่าไปนะเธอไม่มีดอกกุหลาบถือเลยนะมันยังขาดอะไรไปนะจ๊ะนี่เอานี่ถือซะนะ
อะไรของกุยมาเนี่ยเอาดอกไม้ให้ฉันด้วยนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าสาวแล้วก็ต้องถือดอกไม้ด้วยหมอนี่เนี่ยหวังดีกับฉันอย่างนั้นเหรอช่างกุยมาเถอะงั้นตอนนี้เนี่ยฉันจะต้องเดินไปที่เวทีแล้วล่ะนะเพื่อนของฉันมาเต็มเลยด้าดูสิรูมิจินอูแล้วก็โซอี้ด้วย
ว้าวมิราเพื่อนเราอยู่ในชุดเจ้าสาวแล้วสวยเนาะ
จริงด้วยนะฉันชอบมิราในลุคนี้มากเลยนะเอ๊ะแต่จะว่าไปนะงานแต่งงานนี้เนี่ยมันเป็นของฉันฉันเป็นเจ้าสาวแต่ว่าเจ้าบ่าวเป็นใครกันล่ะ
และลำดับต่อไปนะคะขอเชิญคุณเจ้าบ่าวเนี่ยขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ
โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าบ่าวจะต้องมาหาฉันแล้วนะว่าแต่เจ้าบ่าวเป็นใครแล้วอยู่ไหนกันล่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันแอบบี้กับโรแมนนี่นาแล้วทำไมถึงเดินมาคู่กันแบบนี้ล่ะ
ณบัดนี้เจ้าสาวและเจ้าบ่าวก็ได้มายืนอยู่บนเวทีแล้วขอให้เจ้าสาวเลือกเจ้าบ่าวด้วยค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่ฉันเนี่ยจะต้องเลือกเจ้าบ่าวเพื่อแต่งงานอย่างนั้นเหรอระหว่างแอบบี้กับโรแมนจะเลือกใครดีล่ะมิราแอบบี้คนนี้จะทำให้เธอมีความสุขและจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตเลยนะมิรามิราแต่งงานกับฉันเถอะนะโรแมนคนนี้จะทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยเอ้ยเอายังไงดีเนี่ยฉันเลือกไม่ถูกเลยจะเลือกโรแมนหรือว่าแอบบี้ดีนะเอ้ยแต่ว่านะฉันจำได้ว่าฉันเนี่ยให้น้องๆโหวตแล้วนี่นาเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยสิเอ๊ะดูเหมือนว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะให้เลือกแอบบี้นะงั้นฉันว่าฉันตัดสินใจได้แล้วแหละ
ว่ายังไงคะคุณมิราคุณตัดสินใจได้หรือยังจะแต่งงานกับใครคะ
คือว่านะคะฉันตัดสินใจได้แล้วค่ะคุณโพนี่ฉันเนี่ยจะแต่งงานกับแอบบี้ค่ะจริงเหรอมิราเธอจะแต่งงานกับฉันอย่างนั้นเหรองั้นฉันขอสวมแหวนให้เธอเลยแล้วกันนะดีฉันรักเธอนะมิราฉันก็รักเธอเหมือนกันนะแอบบี้มิราเธอเลือกแอบบี้อย่างนั้นเหรอแบบนี้ฉันก็อกหักนะสิ <laughs> ฉันหนีออกจากงานดีกว่า
ในเมื่อเจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวแล้วนะคะ ขอเชิญเจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าวด้วยค่ะ
แอบบี้ฉันขอสวมแหวนให้เธอนะนี่จ้าขอบคุณนะมิรา
บอกเลยนะช็อตต่อไปช็อตเด็ดอีอีและแล้วก็ถึงเวลาอันสำคัญแล้วค่ะ ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจูบจุ๊บเพื่อเฉลิมฉลองกันค่ะ
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
อุ๊ยตายจริงดิฉันเนี่ยจะต้องจูบจุ๊บกับแอบบี้อย่างนั้นเหรอ ก็เขินเป็นนะงั้นจูบจุ๊บเลยแล้วกันนะแอบบี้จูบจุ๊บนี่มีราตื่นได้แล้ว
จูบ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 
จูบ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 มีรามีราตื่นได้แล้วฉันบอกให้ตื่นยังไงล่ะ
อะไรกันน่ะโซอี้เรียกฉันทำไม
นี่อะไรของเธอน่ะมิล่าฉันเห็นเธอทำปากจูนะแล้วก็พูดจุ๊บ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 น่ะนี่เธอเนี่ยแอบฝันถึงใครกันอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
เอาอะไรกันเนี่ยนี่ทั้งหมดมันเป็นความฝันอย่างนั้นเหรอ
เธอฝันว่าอะไรหรอเห็นเธอทำปากจุ๊บจุ๊บไม่หยุดเลยน่ะ
โอ้น่าอายจังอะฉันฝันว่าฉันน่ะแต่งงานนะสิโซอี้
ว้าวฝันว่าแต่งงานด้วยอย่างนั้นเหรออุ๊ยว่าแต่นะแล้วเธอเนี่ยฝันว่าแต่งงานกับใครล่ะ
ฉันไม่บอกเธอหรอกโซอี้
นะนะนะมีล่าบอกฉันหน่อยสิบอกฉันหน่อยสิเธอแต่งงานกับใคร
โอ้ไม่เอาอ่ะฉันไม่บอกไปแล้ว
เอมีราเนี่ยทำตัวน่าสงสัยจังเลยแฮะอยากรู้จังเลยนะอนาคตเนี่ยมีราจะได้แต่งงานกับใครกันแน่นะ